สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาให้หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยเที่ยงและก็ไทยบ่ายนะคะ หุ้นไทยไทยเที่ยงและก็ไทยบ่าย เน้นไทยบ่ายนะคะตัวนี้ สิบบนนะคะ สิบบนเราก็ยังแม่นอยู่นะคะ สิบบน087 08794ค่ะ 08794นะคะ เด่นมากมาย089 087นะคะตัวนี้ เด่นมากมาย089 087เราฟันที่0กับ8นะคะ เพราะฉะนั้นเราจับให้ที่08 07 04 09ค่ะ <coughs> เมื่อเช้าโอ้เราขอฟันศูนย์แล้วกันนะคะ ศูนย์ยังไม่มานะคะมาแน่นอนนะคะศูนย์เนี่ย ศูนย์มาแน่นอนค่ะเราฟันศูนย์นะคะ8 4 8 7 8 9นะคะ ก็89แล้วก็49นะคะ79ค่ะ49มาแล้วมา79นะคะ79อย่าลืม76แค่นั้นเองนะคะ09อย่าลืม06แค่นี้เลยเจาะนะคะ นะ89ก็86ประมาณนี้นะคะ นะ10บนตัวนี้ค่ะยังแม่นอยู่นะคะ10บน0 8 7 9 4ยังแม่นอยู่นะคะไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายนะคะ ไม่มาเที่ยงก็มาบ่ายนะคะเลขนี้นะ เน้นไทยบ่ายนะคะ ใครเล่นเที่ยงไม่ทันก็ไทยบ่ายได้เลยนะคะ เล่นเที่ยงได้ก็จัดไปเลยค่ะ10บนเจาะประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ นะเลขเราตามสูตรยังแม่นอยู่นะคะแนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตามสูตรค่ะนะคะผิดถูกขออภัยวันนี้วันที่11ให้ไว้วันที่11เดือน5ปี64นะคะตัวนี้ค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย